ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่า PCT ร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจประเทศกัมพูชา ฝังตัวเพื่อเฝ้าดูพฤติกรรมคนร้ายและประสานงานกับเจ้าที่ตำรวจกัมพูชาเป็นเวลาหลายเดือนครับเพื่อร่วมกันสืบสวนจนกระทั่งได้พยานหลักฐานสามารถขออนุมัติหมายจับศาลและได้ทราบสถานที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้ง 4 แห่งในประเทศกัมพูชา ซึ่งได้มีการวางแผนเพื่อปฏิบัติการร่วมกันและสนธิกำลังตำรวจเพื่อเปิดปฏิบัติการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในจังหวัดพระศรีหนุจังหวัดปอยเปตที่กัมพูชานะครับ ก็ไปกันหลายจุดนะครับจุดที่ 1 ที่โรงแรมจิงเฉิงถนน2ธนูเมืองพระศรีหนุกัมพูชาจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ 21 คนโดยมีแผนประทุษกรรมหลอกให้หลงและหลอกให้รักในแอป Tinder เนี่ยนะครับ แล้วก็ LINE ด้วยปลอมตัวผ่านสื่อสังคมออนไลน์แล้วได้หาคู่แมทจากนั้นก็จะพูดคุยให้หลงรัก ก็จะเริ่มมีการหลอกลวงให้ลงทุนจะเป็นการเทรด ไม่จริงนะครับเป็นการหลอกเอาเงินเขา จุดที่ 2 อาคาร 5 ชั้นซึ่งทางเข้าเป็นประตูสีแดงที่ถนน 104 เมืองพระศรีหนุที่กัมพูชา ไปจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ 18 คนโดยมีแผนประทุษกรรมคือแผนของพวกนี้เขาเนี่ย คือฝ่ายคุมระบบหรือ IT เนี่ยหรือชาวบ้านเขาเรียกหลังบ้านนะครับก็จะใช้ระบบคอมพิวเตอร์อัตโนมัติหรือว่า AI นะเป็นเบอร์โทรศัพท์จากต้นทางนะโทรไปยังเหยื่อที่เป็นคนไทย ถ้าหากว่าคนไทยรับสายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนระบบอัตโนมัติมาแจ้งว่ามีพัสดุผิดกฎหมายบ้างอะไรบ้างให้กด 9 กด 0 เพื่อติดต่อพนักงานเนี่ย จากนั้นก็จะมีการโอนสายโทรศัพท์ให้กับผู้เสียหายได้คุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทีนี้จะเป็นคนล่ะนะก็จะหลอกลวงเป็นพนักงานไปรษณีย์บ้างว่าจะทำการตรวจสอบพัสดุที่ผิดกฎหมายแล้วก็จะมีการโอนสายให้กับผู้เสียหายเนี่ยไปคุยสายที่2แล้วก็ เป็นคนในนั้นนั่นแหละที่อ้างว่าเป็นตำรวจสภ.แหลมฉบังนะครับ ก็จะมีการพูดจาข่มขู่ว่าจะยัดคดีบ้างล่ะนะ ซึ่งโดยอ้างนะครับว่าจากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยมีผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินนะฮะและหลอกให้ผู้เสียหายแสดงความบริสุทธิ์โอนเงินที่มีอยู่เนี่ยเพื่อเอามาตรวจสอบ และหากเหยื่อหลงเชื่อไปบอกข้อมูลไป หรือว่าโอนเงินไปให้เนี่ย ก็จะเสียหายนะครับ ส่วนจุดที่3นะครับไปที่อาคาร 8 ชั้นถนน 702 เมืองพระศรีหนุที่กัมพูชาเหมือนกัน จุดนี้ไปจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ 10 คนครับ กลุ่มนี้เขาจะใช้วิธีหลอกลวงเนี่ยว่า เป็นการปล่อยสินเชื่อครับโดยใช้ชื่อว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์ 4C จำกัด ในการปล่อยสินเชื่อ แต่หลอกลวงเอาค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับจากเหยื่อที่มากู้เงินเนี่ยโดยกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ก็ได้หาเหยื่อจากการลงโฆษณาให้กู้เงินหรือว่าสินเชื่อทางออนไลน์โดยมีการอ้างชื่อบริษัทหนึ่งในประเทศไทยที่มีความน่าเชื่อถือเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเหยื่อตามสื่อสังคมออนไลน์ยอดนิยมนะครับโดยเฉพาะ Facebook เนี่ย ทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงข้อมูลเท็จเหล่านี้ได้ง่าย โดยระบบการหลอกก็คือ เวลาเราโทรศัพท์ไปจะไปขอกู้เงินเนี่ย สายที่1ก็จะทำหน้าที่เป็นพนักงานพูดหลอกลวงให้ กู้เงินนะชักชวน จากนั้นก็ส่งต่อไปที่สายที่2เขาเรียกว่ากลุ่มเชือดครับ จะทำหน้าที่แจ้งเหยื่อว่าต้องชำระค่าประกันเงินกู้ค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ล่ะ จึงจะสามารถกู้ยืมเงินกับทางบริษัทได้ แล้วขั้นตอนนี้ถ้าหลงเชื่อเนี่ยเหยื่อก็จะโอนเงินไปให้และแน่นอนนะครับเขาไม่โอนเงินให้คุณกู้หรอกครับนี่คือการโกงนะครับ และจุดที่4ครับตึก3ชั้นตรงนี้อยู่ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาที่ปอยเปต จังหวัดบันทายมีชัย กัมพูชาครับตรงนี้ไปจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้25คน ก็จะมีแผนมีจุดมุ่งหมายขั้นตอนในการหลอกลวงเนี่ย คือมีพนักงานเหมือนกันโทรศัพท์เข้าไปสายที่1นะ ก็จะโทรศัพท์หาผู้เสียหาย แล้วก็หลอกลวงว่าเป็นพนักงานจากบริษัทขนส่งพัสดุบริษัทหนึ่งไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับ ว่าจะขอทำการตรวจสอบพัสดุพบสิ่งผิดกฎหมาย บางทีก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กสทช.ด้วยว่าจะมาระงับเบอร์โทรศัพท์เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็จะให้โอนเงินให้นั่นแหละที่สุดจะเป็นแบบนี้คือจะหลอกให้โอนเงินให้ ถ้าไม่ยอมนะก็จะข่มขู่บ้างว่าจะยัดคดีให้อะไรทำนองนี้นะครับ ท่านรองผบ.ตร.ครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสครับ ผู้อำนวยการตำรวจ PCT นะครับท่านก็ได้สั่งการให้ทางตำรวจเนี่ยรอรับตัวแล้วก็ซักถาม สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดและจากการขยายผลจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดแล้ว94รายเนี่ยทำให้ทราบว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้ง4แก๊งอีกหลายรายรวมไปถึงหัวหน้าตัวจริงเนี่ยซึ่งเป็นชาวไต้หวัน ซึ่งทางตำรวจ PCT ก็จะมีการขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งกระบวนการซึ่งหลังจากการขยายผลเสร็จสิ้นแล้วก็จะมีพนักงานสอบสวนพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีท้องที่ออกหมายจับผู้ต้องหาเพื่อมารับตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีตามหมายจับต่อไปก็จะมีสน.บางเขน 22 รายสภ.เมืองอุดร 4 รายสน.พหลโยธิน 18 รายสภ.เมืองจันทบุรี 10 รายและสภ.ท่าใหม่ 25 รายนะครับ